เพื่อนคะวันนี้นะคะ PangTon นะคะ พามาเที่ยวร้านกาแฟนะคะ คาปูชิโน่เย็นหวานน้อยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย Third Spece Cofe นั่นเอง พาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะเพื่อนๆ นี่มีมุมต่างๆในการนั่ง ในใจกลางเมืองระยองเลยนะคะ มีมุมนั่งเล่นแบบ น่ารักน่ารักด้วยนะคะ บรรยากาศรอบๆเลยค่ะ